บรรยากาศถนนมอเตอร์เวย์เป็นคลิปการเดินทางกับจันทบุรี เอาบรรยากาศบนท้องถนนให้เพื่อนๆรับชมนะคะ เราวิ่งเราวิ่งออกจากตรงนี้ไปประมาณอีกสักสิบ หรือห้านาทีนี่แหละ ถึงทางเลี้ยวสุวรรณภูมิ ที่เลี้ยวซ้ายแต่เราไม่เลี้ยว
ทำไมไม่เลี้ยว
เอาก็เมื่อวานเราเราเลี้ยวก่อนไง หมายถึงที่เราจะวิ่งไปถึงนี้อ้อจะดูเวลาที่อ้ออัดคลิปอ่ะ อ้อจะรู้ว่ามันกี่นาทีเราวิ่งไปถึงตรงนั้น อยากจะรู้ว่ามันกี่นาที อันนี้อาจจะโหมดคิด
อ๋อดูป้ายนี่นะมันจะ
ไม่ใช่โอจะปวดคิดเลย
ว่ามันจะเขียนป้ายว่ากิ่งแก้วเลี้ยวซ้าย ก็ดูป้ายนี้นะมันจะเขียนกิ่งแก้ว
อือฮึ
ไม่รู้เขียนมา
ก็ดูอยู่นี่ไง ก็อยากจะรู้ว่ามันกี่นาทีว่าจะไปถึงทางกิ่งแก้วสุวรรณภูมิ
ซูซูกิ รุ่นนี้วิ่งดีไว้ก่อนเนาะ อ๋อยังไม่ถึงทาง
ยังไม่ถึง เพราะว่าอ้อจำได้ว่าวันนั้นอ้ออัดคลิปไปยาวอยู่เหมือนกัน
ตรงไปอีก
รถทัวร์ วิ่งไปไหนนี่
มีงาน
โอ้แซงเลย
ก็ดูดิมันจะเขียนป้ายว่าไปกิ่งแก้ว
เออดูอยู่
นี่เนี่ยเห็นไหมป้ายเนี่ย
เออ ไอเนี่ยที่เราเลี้ยว
เนี่ยเนี่ยกิ่งแก้วเนี่ยเห็นไหม
เออที่เราที่เราเลี้ยวเมื่อวานไง อันนี้คือเราเลี้ยวเมื่อวานที่เราไม่ไปตรงโน้น
เออ
แต่ที่ว่าตรงที่จุดที่เราไป
กลับมาขึ้นมาเหมือนเดิม
นู่นเราจะต้องตรงไปนี่แหละ อันนี้คือเราเลี้ยวเมื่อวาน
นี่ ก็เนี่ยกิ่งแก้ว
เออนั่น เราไปบางนาเมื่อวาน
เราต้องวิ่งไปทางนู้น
เมื่อวานเราวิ่งไปบางนา
เราวิ่งไปเส้นนี้
เออเราวิ่งไปบางนาเราขึ้นตรงนี้
เนี่ยเราวิ่งเส้นนี้
นี่นี่นี่ นี่เราวิ่งเส้นนี้เราขึ้นไปสะพาน เนี่ยนะ
จริงๆต้องไปตรงนู้น
เออ นี่แหละ เมื่อวาน
ไปแล้วก็มันก็กลับมาต่อ
เออนั่นแหละเนี่ย เข้าไปเมื่อวานที่เราวิ่งไปที่รามคำแหงเมื่อวานครับ นั่นน่ะ เมื่อวานเราวิ่งเส้นนี้ แล้วเราไปคุณโค้งเราไปออกนู้น แล้วมันก็จะออกมาตรงนี้
จริงๆมันต้องไปตรงนู้น กิ่งแก้วมันอยู่นู่น
ใช่ นี่แหละอัดคลิปโชว์เพื่อนๆอยู่เนี่ยว่ามัวมัว
เราต้องเลี้ยวไปทาง
นี่ เนี่ยเมื่อวานเราวิ่งขนาดนู่นเราไปทางโน้นเมื่อวานเราขึ้นตรงโน้นเราออกไปตรงโน้นไม่ได้มานี่แล้วนะ
ไปออกด้าน
เราขึ้นไปสะพานโน่นบนโน่น โอ้รถติดจังวันนี้ พอพอไปเสร็จแล้วนู่นมันมาออกเส้นนู้นไงตรงรถนู่นอ่ะมันก็จะออกมาทางนี้ที่เดิมนี่หรอนู่นนู่นนั่นรถคันใหญ่ๆนู่นน่ะ
อืม
เออมันจะออกมาทางเดิม
จริงต้องไปทางนู้น
เออนั่นแหละที่เราขึ้นม้วนกลับมาเมื่อวานแล้วก็ขึ้นมาทางนี้ที่เดิมเนี่ยวกกลับมาทางเดิมโอ้รถเยอะจัง ให้ดูบรรยากาศ อยู่กับรถติดนี่แหละวันเนี้ย ที่กทม.